อันยอง ภูเทียบดาว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แห่งใหม่ในจังหวัดภูเก็ตกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดภูเก็ตนั้นก็คือภูเทียบดาวนั่นเองนะครับภูเทียบดาวนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในละแวกอำเภอฉลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ อยู่หลังวิทยาลัยเทคนิคถลางนั่นเองนะครับ เดินทางไปไม่ไกลนะครับ ทุกคน ภูเทียบดาวนั้นมีวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆเลยนะครับภูเทียบดาวนะครับ จะมีต้นไม้และธรรมชาติต่างๆ ให้ชมนะครับ ทุกคนหลังจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีอาหารต่างๆ แล้วก็ของที่ระลึกให้กับคนที่ไปภูเทียบดาวกันด้วยนะครับ
และนี่นะคะภูเทียบดาวของเรา มีวิวและบรรยากาศที่สดชื่น ได้ชมธรรมชาติที่สวยงาม เครื่องบินกำลังขึ้น และยังมองเห็นทะเลจากวิวสูงอีกด้วย และเรายังมีสินค้าหรือเว็บไซต์ต่างๆ ที่สามารถได้รับรู้เข้าดูอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ หรือในเพจ Facebook ภูเทียบดาวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description box ให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย